พร้อม เราก็มีกันทุกวัน แต่พระสงฆ์จำนวนมาก ทุกวันนะครับก็มาบิณฑบาต ตามหน้าที่ เพลง คุณสุมินี สวัสดีครับมาใส่บาตรคณะสงฆ์ห้าสิบบาทแล้วสาธุ พามา มาครับก็มา เนาะ ที่ ก็มาอยู่บ้าน ดี ทำบุญดีด้วย เรามาอยู่ภายในเขต อยู่ภายในได้สายสิญจน์ โอ้ยแต่ไม่ได้อันกุ๊กกิ๊กเป็นทหารเนาะ
หือ
พวงกุญแจ
พวงกุญแจ
พวงกุญแจ สวัสดีครับคุณสุวิทย์ใส่บาตรเช้านี้ยี่สิบบาทสาธ
เดี๋ยวมื้อุอื่นสิสิไปย่างสิสิไปย่างป่ากับจารย์ดลในมื้ออื่นนี่
บ่
สิไปนำอยู่บ่
เอิ้นไปแล้วเนาะ
หือ
เอิ้นเอิ้นน้ำเอิ้นน้ำไปน้ำกันเลยเว้ย ไปไปไป มือเนาะวันเสาร์
อืม
ตอน
มื้ออื่นวันเสาร์
ตอนบ่ายบ่
สิบโมง
สิบโมงได้ได้ได้
พรุ่งนี้สิบโมงเช้านะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยครับไลฟ์สดนะครับกับจารย์ดลนะครับ
อ่า เออบรรยากาศพรุ่งนี้
สบายดีครับ
พะเยาสวัสดีครับ
ไปเอาสวัสด
สบายดีครับ
ี
พรุ่งนี้จะไปเดินป่ากับจารย์ดลครับ ประมาณสิบโมงเช้านะครับพรุ่งนี้ฝากกดติดตามไลฟ์สดกันด้วยนะครับ
สาธุทุกท่านด้วย พอดำดี
ทำไมกล้วยเหรอ
มีกล้วยด้วย
สาธุ
ด้วย
เรื่องยากๆก็เป็นเรื่องง่ายๆเรื่องกล้วย
จับเอวโอ้
พ่อรู้จริง
ๆเอาเขาก็บอกอย่างนั้น
โหนี่รู้จริง
ใส่กล้วย เรื่องยากๆเป็นเรื่องง่ายๆ ง่ายเหมือนกล้วย
มาหับใช่สิ
ค่ะ
มันสิซิกมื้อนี้บ่
ค่ะ
เอาไปเรียนหนังสือเด้อติ
ค่ะ
เฮ็ดหน้ายุ่นยิดยุ่นยิดนำได้ไหม เว้า
<laughs>
เอ๊ะ
สวัสดีพี่วินวินนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ สวัสดีพี่ทิ้งดีสิ้นสงสัยนะครับ ก็เช้านี้ก็พบเจอกันที่ตลาดช่องเม็กเช่นเดิมนะครับ สวัสดีสุภูสุคนครับ สวัสดียามเช้า
จ้อยเปลี่ยนเขา
ก็พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ผม ผมไปขอจารย์ดลไลฟ์สดเนาะ เมื่อเช้าเนี่ยบอกว่าเอออยากไลฟ์สดจารย์ดลเนาะ ไปเดินป่าอะไรประมาณนี้แหละ ก็ถามท่านว่าว่างวันไหน ท่านก็ถามว่าวันนี้วันอะไรวันศุกร์ งั้นก็งั้นก็เป็นพรุ่งนี้ กี่โมงก็นัดท่านเลย ผมก็บอกว่า สิบโมง สิบโมงนะครับ ก็บอกท่านไปนะครับ สิบโมงนะครับ พรุ่งนี้เราก็ติดตามไลฟ์สด กันด้วยนะครับ พรุ่งนี้เนาะ จะไปไลฟ์สดจารย์ดลนะครับ ประมาณ สิบโมงเช้านะครับ พระอาจารย์ดลพาเดินเลาะหน่อย <laughs> อยากให้ท่านออกกล้องบ้าง ท่าน ท่านไม่ค่อยได้เทศด้วยเนาะ ช่วงหลังๆมานี่ ไลฟ์สดครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็สวัสดีครับ นายห้อยธมิตรนะครับ หนองหินครับ แล้วก็สวัสดีพี่ศิริรัตน์นะครับ แล้วก็โมทนาบุญกับพี่สุมินีใจกว้างด้วยนะครับ สวัสดีน้องเปาใส่บาตรคณะสงฆ์นำห้าสิบบาทนะครับ โมทนาสาธุนะครับ แล้วก็ โมทนาบุญกับพี่ไกรศรีด้วยนะครับ ร่วมใส่บาตรนะครับ ยี่สิบบาทนะครับ โมทนาสาธุนะครับ <coughs> เออ แล้วก็โมทนาบุญกับพี่สว่างลาสองชั้นด้วยนะครับ ร่วมใส่บาตรนะครับ ยี่สิบบาทนะครับ โมทนาสาธุนะครับ เมื่อวานก็มีคน ร่วมปัจจัยเข้ามาเยอะเลยเนาะ ร่วมสร้างห้องน้ำกับกับครูบาทุยเนาะ ก็โมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ คุณสิรินทร์มั่นคงหิรัญนะครับ ก็ร่วมมานะ หนึ่งพัน บาทเนาะ ไม่ได้อ่านเนาะ อ่านไม่ทัน เห็นคอมเมนต์พอดี <laughs> ก็ผ่านลุล่วงไปด้วยดีนะครับ เมื่อวานนี้ ด้วยแรงศรัทธาของทุกท่านด้วยแหละเนาะ ที่ร่วมทำบุญกันเข้ามานะครับ อ๋อ เอาเลยพี่ลี่จัดไปเลย
ไม่ไม่ได้นะแป๊บนึงเขาคุยกัน
อ๋อ ผมก็ยังยังไลฟ์สดอยู่เลยเนี่ย เนี่ยเมื่อวานก็ พาเจ้าวัดทงเทงไปด้วยนะครับ ก็ติดตามครูปทุยไปด้วยนะเมื่อวานนี้ เจ้าวัดทงเทงนะครับ
ไม่ช่วย
แล้วก็รองเจ้าอาวาสนะครับนีโน่นะครับรอง รองเจ้าอาวาสนีโน่นะครับ
โอ้ยดีหน่อยว่าทับเรียง
แล้วก็มีเนนเนนดอนนะครับเนนดอนเนนดอน ขาวดอนเลย <laughs> เฮ้ย เบิ้งไป โอ้ย แล้วก็สวัสดีพี่สายลมด้วยนะครับ ไปถ่ายไปถ่ายรูปหน่อยเร็วรูปหนึ่งยืนตรงๆอ่า action หน่อยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาหน่อยเอาหน่อยหนึ่งสอง ได้แล้วแหละ มามายืนถ่ายด้วยกันมา
ไม่ได้ยินเสียงลูกว่าได้ยินเสียงที่ที่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอ๊ะ ก็สวัสดีพี่จันด้วยพี่จันนะครับ เพียงพี่จันก็ร่วมใส่บาตรกับหลวงตานะครับ แล้วก็ครูปทุยนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับกับพี่จันด้วยนะครับ ว่ามียังไทยกับมาทายเน่นเรียนนี่แหละ <laughs> ก็สวัสดีพี่มูมูด้วยเนาะพี่มูมูนะครับ เดี๋ยวหลังจากไลฟ์สดนี้แล้วก็เจอกันที่ศาลานะครับ เจอกันที่ศาลานะครับก็ฟังเทศน์หลวงตาสินทรัพย์กันต่อนะครับ หันหลังมาด้วย
โน่คิดว่าคุณพร้อมยัง คิดว่าคุณพร้อมยัง มั่นใจใช่ไหมว่าคุณพร้อม ฮะ มั่นมั่นยัง ดูดิเช็คเช็คความพร้อม ใจ
ที่มีครูบาอินดี้นะครับ ก็ดูแลเณรด้วยครับครูบาอินดี้นะครับ
คุณร้อยเปอร์เหรอนี่ไอ้ นี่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  นี่เราหันหน้า
แล้วก็สวัสดีครับเจแหม่มเลสเตอร์ลองนะครับ สวัสดีค่ะร่วมใส่บาตรด้วยแล้วค่ะโมทนาสาธุนะครับ
กลับยากนะเฮ้ยยืนดิยืนดิยืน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 
ก็สวัสดีคุณสิรินทร์มั่นคงหิรันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่สุรพงษ์ชัยเสนานะครับ
ยิ่งกว่าอะไรอีกบอก
รองเจ้าอาวาสเลยอะเนี่ย
วันดูดีคุณคุณ
รองเจ้าอาวาสนีโน่นะครับ
เจ็ดหมอชามาสิ
<laughs>
เออ นี่นะ มาตรฐานสากลโลกเลยนะเนี่ย เอามือออกเนี่ย หาทางออกได้
แล้วก็สวัสดีทุก แล้วก็อะไรนะ
อันนั้นไม่ต้องห่วงเลย
โอ้ยจะอะไรวะ เออก็ขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่ support มาเหมือนกันนะครับ ผู้ที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิก YouTube เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยเลยนะครับ
ล็อกตรงนี้ไว้ อ่าแล้วไงโอเคเหมือนครับ มือมือมือไม้มือ
แล้วก็สวัสดีพี่วิจิตรนะครับมักขายพร้อมครอบครัวนะครับ ร่วมใส่บาตรกับหลวงตานะครับ และพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับโมทนาสาธุนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปวิดีโอนะครับไลฟ์สดต่างๆด้วยเนาะแล้วก็ผู้ที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิก แล้วก็ที่เข้ามา support เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งใน YouTube นะครับ มีถึงสิบคนหรือยังเนี่ย <laughs> แต่ก็เห็นมีคนสมัครเข้ามาอยู่นะ สมาชิกเนาะ ก็จะมีครูบาไก่นะครับที่คอยดูแลเณรนะครับครูบาไก่นะครับครูบาไก่เนาะ แค่สีทายยังละ <laughs> ทายเนี่ยนี่แหละ ทายครูบา นี่ก็เนนพัดนะเพิ่งเพิ่งมาใหม่ครับเนนพัดนะครับ
เป็นไร หน้าไปล้างน้ำลายติดแก้ม
โอ้ยกลุ่มขบวนเนียน
มันต้องกระโดด
อยู่ไหนอยู่ไหน
ก็ขามันสั้นเลย
หันมาก่อนเร็ว <laughs> หันมาก่อน <laughs>
กินแล้วค่อยตวงเนาะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณอีหลีผู้ที่ support เข้ามาเนาะ แต่ถ้า แต่ว่าถ้าไม่สมัครมันก็ยังสามารถดูวิดีโอได้เหมือนเดิม หรือว่าถ้าหรือว่าที่สมัครเข้ามาเนาะมันก็ไม่มีสิทธิพิเศษอะไรนะครับ แต่ก็ขอบคุณนะครับคนที่เข้ามา support เหมือนกันเนาะ ก็เคยมีคนถามเนาะอะไรถ้าไม่สมัครแล้วมันจะดูวิดีโออะไรได้หรือเปล่าเนาะก็ดูได้ปกติเนาะ
นี้อะไรที่จะมาเบียดตรงเซงให้ล่วงจากบัลลังก์
ไม่จำเป็นต้องสมัครนะครับไม่จำเป็นต้องสมัครย้ำอีกทีหนึ่งไม่จำเป็นต้องสมัครนะครับ ว่าไม่จำเป็นต้อง support นะครับแต่ว่าก็ยังสามารถดูคลิปวิดีโอไลฟ์สดต่างๆได้เหมือนเดิมนะครับ
ไป หลวงตาไปไปมอบเงินให้กับ
เพราะว่าไอ้ปุ่ม YouTube เนี่ยมันจะมีปุ่มอะไรก็กดกดสมัครเนาะเราไม่จำเป็นต้องสมัครนะครับ ไม่จำเป็นต้องสมัครก็ดูได้เหมือนเดิมเนาะ ถ่ายก็ถ่ายรูปย้อนแสง สวัสดีพี่ตี้ตี้ด้วยนะครับพี่ตี้ตี้นะครับ วันนี้อุดหนุนข้าวจี่แม่ใหญ่อยู่ไหมเอ้ยอุดหนุนไปแล้วไหม <laughs> ลืมไปลืมไป นี่เด้อข้าวจี่ร้านนี้แซ่บๆเด้อผู้ใดมาช่องเม็กเนี่ย ใครที่มาช่องเม็กนะครับก็มาซื้อข้าวจี่ร้านนี้ได้นะครับ
ถ้าไม่ได้กินข้าวจี่ไม่ใช่ไม่ได้มาใช่
ก้อนก้อน ก้อนก้อนละห้าบาทนะครับ เอาไปสองก้อนไปเลยอ่ะยาย เนี่ยข้าวจี่ฮ้อนๆครับยามเช้าครับนี่ ข้าวจี่ร้อนๆเลย ใครที่ยังไม่กินข้าวต้องเสียใจด้วยนะ
เหมือนว่าข้าว
<laughs> เดี๋ยวหาว่ามาอ่างก็อ่างอีดีเหรอวะ <laughs> เนี่ยข้าวจี่ครับ มาหล่อ ข้าวจี่ข้าวจี่เอาข้าวจี่มาหล่อก่อน กินร้อนๆเนาะยามเช้าเนาะ แล้วก็โมทนาบุญกับพี่ณัฐวัฒน์ด้วยนะครับตักบาตรนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ โมทนาสาธุนะครับ ก็ใกล้จะเข้าสงกรานต์มาแล้วเนาะอีกไม่กี่วันเองเนาะก็จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้ว ก็มีหลายคนครับที่อยู่กรุงเทพเนาะก็กำลังเตรียม ตัวเดินทางกลับบ้านหรือเปล่าหยุดงานหรือเปล่านะ บางท่านก็อาจจะไม่หยุดงานเนาะ แล้วก็โมทนาบุญกับพี่จิรวัฒน์ด้วยนะครับยาวโนภาสนะครับร่วมตักบาตรนะครับห้าสิบบาทนะครับ ก็โมทนาสาธุนะครับ นุ่มๆไหมเขากีมาไงไหม <laughs> หนุ่มอีหลี แล้วก็สวัสดีพี่พรนิพาด้วยนะครับ นี่บีออกยังได้อยู่เนาะ เบิดเบียกเฮ็ดเอาเอา <laughs> เบิดเบียกเฮ็ดให้เอาข้าวจี่มาโซ่กันอะไรอย่างนี้ ส่งเคอรี่หัน <laughs> ต้องมากินถึงที่มันถึงจะอร่อย ส่งไปมันก็ไม่ร้อนนะดิ มากินถึงที่เลย ก็จะสุดก็จะสุดขบวนแล้วนะครับ แล้วก็เห็นนาคนะครับที่เขาเคยบวชที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ครับแล้วก็สึกสึกออกไปนะแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีทั้งคนที่กลับเข้ามาอีกครั้งนะครับ ออกไปแล้วก็กลับเข้ามาใหม่อย่างนี้เนาะ นี่นาคชุดถัดไปนะครับ แล้วก็โมทนาบุญกับคุณรัชพรนะครับครอบครัวคุณ พงษ์วรุษนะครับ ร่วมใส่บาตรพระสงฆ์ครับห้าสิบบาทนะครับโมทนาสาธุนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ศาลาสิ้นคิดกันต่อนะครับสวัสดีครับ